ผู้หญิงกลับมาจากที่ทำงาน เจอตัวตลกแปลกๆ ที่แปลกคือตัวตลกแกล้งทำเป็นรับสาย โทรศัพท์ข้างๆเธอก็ดังขึ้น
Is that you doing that? Hello? Sorry, I have a train to catch.
วางสายแล้วผู้หญิงคนนั้นก็หันหลังเดินจากไป ณ จุดนี้ตัวตลกไม่มีความสุข เปลี่ยนหน้าทันที ผู้หญิงมาที่ชานชาลาเพื่อรอรถบัสกลับบ้าน อย่างไรก็ตามเมื่อเธอหันหัวของเธอ ผู้หญิงคนนั้นตกใจ แต่แล้วตัวตลกก็ทำแบบเดียวกับผู้หญิงคนนั้น
Very funny.
ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกขนลุกเล็กน้อย เธอจึงรีบหันหลังเดินจากไป ไปข้างหน้าไม่กี่ก้าว ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมา พบว่าตัวตลกยังคงเลียนแบบการเคลื่อนไหวของตัวเอง ผู้หญิงคนนั้นเร่งฝีเท้าของเธอไปยังแพลตฟอร์มถัดไป เธอมองไปรอบๆซ้ำๆ เพื่อยืนยันว่าตัวตลกไม่ได้ตามเขาไปก่อนที่จะโล่งใจ ผู้หญิงที่หวาดกลัว รีบคว้าแอปเปิลจากกระเป๋าของเธอ แต่พอได้กิน ทันใดนั้นเธอก็พบตัวตลกนั่งอยู่ตรงข้ามกับเธอ คราวนี้ผู้หญิงแกล้งทำเป็นไม่เห็น กินแอปเปิลอย่างสงบ เมื่อเธออยากกินอีกคำ มือเธอขยับไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นมองตัวตลกด้วยสีหน้างุนงง
How are you doing?
แล้วก็มีเสียงรถไฟมาแต่ไกล ทันใดนั้นตัวตลกก็ยืนขึ้น ค่อยๆเดินไปตรงกลางชานชาลา ผู้หญิงคนนั้นหวาดกลัว แต่ไม่มีอะไรที่เธอสามารถทำได้ จากนั้นตัวตลกก็เริ่มมองหา